นะครับ นี่คือผมทำตะแกรงเมื่อวานนะครับ ท่านผู้ชมนะ ที่ผมทำตั้งแต่ช่วงเช้าเนาะทำช่วงเช้า หลังจากที่ผมถางไอ้ตัดพวกต้นไม้ที่รั้วบ้านเสร็จก็ผมก็มาทำตะแกรงกั้นน้ำเสียที่บ้านแม่นะครับ ผมก็ได้เอามาวางไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ผมเสร็จงานช่วงประมาณ6 โมงนะครับ6 โมงเย็นนะครับ6 โมงเย็นนะ นี่นะครับ ให้ท่านผู้ชมดูนะครับนะ อันนี้ผมเอามาไว้ที่บ้านแม่แล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ทำร่องน้ำเสีย เพราะว่าผมก็จะไปธุระนะครับผมวันนี้นะไปหาหมอก่อนเพราะว่าผมขับรถล้มตอนนั้น ผมก็รู้สึกปวดปวด <coughs> ตรงที่ขาผมครับ ผมก็ไม่รู้ว่ากระดูกร้าวหรือเปล่าครับ ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็อยากให้หมอเขาเอ็กซเรย์ดูนะครับ ว่าผมทำไมมันเจ็บเวลาเจ็บเจ็บขึ้นมาเยอะเลยนะ ผมว่ากระดูกร้าวแน่ๆเลยครับนะ ตอนนี้ผมก็ได้ถ่ายวิดีโอนะได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือผมเนี่ยนะจะวางตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมนะ ผมจะทำร่องน้ำเสียตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ปลูกผักนะครับ ปลูกผักผักชีนะ ผักชีที่ผมทำร่องปลูกผักตอนนั้นเนาะ อันนี้คือปลูกผักต้นหอมนะครับ ต้นหอมเติบโตมากแล้วนะครับ นะ เนี่ยเห็นไหมตอนที่ผมปลูกนั้นมันก็ได้3-4วันหรือ5วันนั้นก็มันก็กำลังงอกนะ ตอนนี้โอ้โหก่อใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชมนะ สวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปหาซื้อตามร้านได้แล้ว ทีนี้คือหยุดซื้อได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีตะไคร้มีต้นหอมผักชี แล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็ข่าข่านี่โอ้โหงอกสวยมากเลยนะครับ ท่านผู้ชมนะ โอ้โห สวยมากเลยนะครับตะไคร้ก็สวยนะครับ สวยมากน้ำก็จะหยดอย่างนี้นะครับ ท่านผู้ชมนะ น้ำจะหยดแบบนี้นะครับ ผมจะให้หยดแบบนี้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยที่ไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับ ดินมันก็จะซึมเข้าไปสู่เข้าหากันซึมเข้าไปสู่หากันหมดแล้วครับ คือมันดินก็จะซึมไปทั่วถึงกันหมดเลยนะครับ ท่านผู้ชมนะเนี่ยคือการสิ่งที่เราประหยัดจะไปไหนมาไหน เราไม่ต้องกังวลที่ว่าไม่ได้ดูแลผักนี้กลัวผักตายอย่างเงี้ยไม่ต้องกังวลนะครับ ท่านผู้ชมคือว่า อันนี้คือผมทำให้แบบสะดวกสบายการสิ่งที่ไม่ต้องกังวลตรงที่เราปลูกผักนะ เอาเวลาไปทำอย่างอื่น ผมว่าสะดวกมากเลยนะครับ ผมว่าดีประหยัดแรงเราด้วย ประหยัดการเวลาการสิ่งที่เราจะทำงานอย่างอื่น หรือหุงข้าวหุงน้ำหุงปลาเราก็นะ มันสะดวกสบายนะครับ ท่านผู้ชมนะ อันนี้คือแม่นะครับ แม่นะครับ แม่ผมก็นอนอยู่ในกระท่อมโมเดิร์นนะครับนะพ่อก็นอนแล้วนะนอนอยู่ในกระท่อมโมเดิร์นนะครับท่านผู้ชมนะมีพี่สาวของพ่อมา มานอนอยู่พัก มานอนอยู่ที่บ้านพ่อแม่นะครับ มานอนอยากให้ท่านมาอยู่นี่สองตายายสามตายายอยู่นี่เนาะ ผมก็อยากให้มากินข้าวกินน้ำกินปลาอยู่นี่ตลอดไปยิ่งดีเลยนะครับ ท่านผู้ชมนะ เพราะว่าบ้านพ่อแม่ผมก็ไม่มีใครอยู่แล้วนะครับ มีแต่ผมกับพ่อกับแม่เท่านั้นแหละครับ แล้วก็มีป้า มีป้าคือเป็นพี่สาวของพ่อแท้ๆเลยนะครับ เป็นพี่สาวของพ่อแท้ๆเลยนะ นะ ตอนนี้ก็ ป้าเขาหมกปลานะครับ หมกปลานะ หมกปลา ป้าเขาอยากกินหมกปลาก็ทำกินนะ ตอนนี้ผมก็ถึงเวลาที่ผมจะเดินทางไปหาหมอแล้วนะครับ ท่านผู้ชมนะ เพราะว่าผมรู้สึกเจ็บๆปวดๆตรงที่ขาผมอ่ะผมรู้สึกว่าน่าจะกระดูกร้าวมากกว่านะ ผมคิดว่านะ ผมไปเอ็กซเรย์ดีกว่าที่ว่า โดยที่เราไม่รู้อะเนาะ เอาเป็นความสบายใจของเราเนาะท่านผู้ชมเนาะ นะครับ ผมขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชมนะครับนะ ผมขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สำหรับคอมเมนต์ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ที่ให้กำลังใจผมตลอดนะครับนะ อันนี้คือบ้านพ่อนะครับ บ้านพ่อบ้านแม่นะครับ บ้านผมก็อยู่ติดๆกันนั่นแหละครับ นะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ท่านผู้ชมนะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปต่อๆไปนะครับ ท่านใดที่เข้ามาดูคลิปผมชมคลิปผม ก็กดติดตามผมได้นะครับ และกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปต่อๆไปนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ที่ให้กำลังใจผมตลอดครับ ลุงป้าน้าอา พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ